สวัสดีครับรหัสดาว 78 รายงานตัวครับ เราจะมาช่วยชี้ช่องบอกช่วงเวลาวิเคราะห์กันไปตามรหัสดาวเพื่อเป็นแนวทางในการตัดสินใจและเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านนะครับฝากกดแชร์กดไลค์ฝากกดติดตามแล้วก็อย่าลืมติดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคำทำนายในคราวต่อไป ในช่วงนี้นะครับมีบริการตรวจสอบดวงชะตานะครับมีค่าครูเบาๆครับสนใจติดต่อกันเข้ามาได้ทาง Line @star78 @star78 ตรวจสอบดวงชะตามีค่าครูเบาๆนะครับ ครับคลิปนี้เป็นคลิปดวงชะตาในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนกันยายน 2564 สำหรับชาวลัคนาราศีกันนะครับ ก็สำหรับชาวลัคนาราศีกันนะครับ เดือนกันยายนนี้ก็จัดว่าเป็นเดือนที่ดีนะครับ เป็นเดือนที่ดี เป็นเดือนที่มีดาวที่เป็นเกษตราธิบดีถึง 4 ดวงทีเดียวนะครับ ก็ แต่ก่อนที่เราจะบอกถึงเรื่องที่ดีเนี่ย ครับมันก็ต้องมีเรื่องที่เราต้องตักต้องเตือนกันนิดนึงก่อนนะครับ เพราะว่าไอ้ความเป็นเกษตราธิบดีของดาวดวงหนึ่งที่อยู่ ที่1ใน4ดวงเนี่ยก็คือ ความเป็นเกษตราธิบดีของดาวอาทิตย์เนี่ยนะฮะจริงๆมันก็เป็นเจ้าเรือนภพวินาศนะครับ ชื่อภพมันอาจจะดูแหมน่ากลัวอยู่สักหน่อย แต่ว่ามันก็เรียกได้ว่าดีครึ่งเสียครึ่งนะครับพอส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องที่เกิดขึ้น มีความเป็นปัจจุบันทันด่วนเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยก็มีแนวโน้มที่จะทำให้เราเนี่ยจะต้องไปทำงานอยู่เบื้องหลังนะครับ อยู่เป็น เขาเรียกว่าอะไรออกหน้าไม่ได้อะไรทำนองนั้นมากกว่า ทีนี้นะมันเป็นเกษตราธิบดีอย่างเดียวก็คงจะไม่เป็นไรบังเอิญจังหวะนี้มันมีดาวอังคารเนี่ย <laughs> มาอยู่ร่วมเรือนกันด้วยนะซึ่งดาวอังคารเนี่ยนะฮะเป็นเจ้าเรือนภพสาชะและเจ้าเรือนภพมรณะนะฮะแล้วตัวดาวอังคารเองกับดาวอาทิตย์ก็มีความเป็นคู่ศัตรูกันอยู่ดังนั้นเนี่ยหากจะให้ตีความก็คือจำเป็นอย่างยิ่งนะที่จะต้องระมัดระวัง ครับระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องเพื่อนฝูงสังคมแวดล้อมนะครับ ก็ เอาสั้นๆง่ายๆ ก็ระวังเพื่อนพาซวยนะครับเพราะ แม่มันก็นะฮะระวังนิดนึงนะฮะตอนนี้ต้องเตือนไว้ก่อนเพราะก็กลัวเดี๋ยวว่าพอพูดเรื่องดีๆเรื่องเงินเงินทองทองเรื่องอะไรต่างๆแล้วพอมันฟังเพลินไปเลยฮะเตรียมวางแผนทำนู่นทำนี่คราวนี้เนี่ยแต่ว่าจะลืมเรื่องเพื่อนไปนะฮะดังนั้น <laughs> เรามาระวังนิดนึงนะฮะโดยเฉพาะผู้ที่มีต้องเข้าหุ้นเข้าส่วนฮะรวมงานกันอะไรทำนองนี้นะครับ ก็เขาไม่ได้ว่าแกล้งเรานะฮะแต่ว่า <laughs> จังหวะดาวมันพาไปอย่างนั้นจริงๆนะฮะเคยทำงานด้วยกันมาไม่เคยมีปัญหานะครับ แต่ว่าพอมาถึงจังหวะดาวที่มันออกมาแล้วเป็นลักษณะอย่างนี้ก็คือดาวที่เป็นคู่ศัตรูกันมาอยู่ในภพวินาศนะครับ เกี่ยวข้องกับภพสหชามรณะเนี่ยนะฮะกลัวว่าบางเรื่องเนี่ยพาไปแล้วมันจะจบไม่สวยนะครับจบไม่สวยดังนั้นเนี่ยระมัดระวังสักนิดหนึ่งระมัดระวังสักนิดหนึ่งครับอ้าวครับทีนี้มาดูในส่วนที่ดีกันบ้างนะครับ ส่วนที่ดีครับแน่นอนครับ ชาวลัคนาราศีกันรอมานานแล้วครับการที่จังหวะดาวของท่านประจำตัวของท่านจะได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีนะครับอยู่ตรงนี้นะครับอยู่2เดือนเศษนะครับ2เดือนเศษนะฮะในที่ตนุลักษณ์ของท่านกำลังมากำลังมีนะครับจะทำสิ่งใดนะครับขวนขวายทำกันตอนนี้เลยนะครับ ก็จริงอยู่ครับดาวอาจจะเดินไม่ค่อยปกติบ้างนะครับไม่งั้นก็คงไม่อยู่ตั้ง2เดือนเศษหรอกแต่ช่างมันนะครับยังไงก็ยังเป็นเกษตราธิบดีในภพของตัวเองก็ยังมีกำลังคิดอ่านอะไรกันบ้างนะครับก็ในจังหวะแรกๆนี่ก็จะมีดาวการเงินเนี่ยเข้ามาอยู่ช่วยส่งช่วยเสริมด้วยนะครับก็แต่พอจากลักษณะที่ของดาวที่มันต้องเดินขยับออกไปเนี่ยขยับออกไปก็ไปอยู่ที่ภพดีครับดาวที่เป็นเจ้าเรือนภพการเงินก็คือดาวศุกร์นั่นเองนะครับดาวศุกร์เจ้าเรือนภพกดุมภะนะฮะมาอยู่ที่ตรงนี้ได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีก็ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีเนี่ยไปจนถึง ยาวเหมือนกันนะครับตั้งแต่8กันยายนนะฮะไปจนถึง3ตุลาคมนะฮะก็ใช้ได้ทีเดียวนะฮะใช้ได้ทีเดียวนะฮะเรียกได้ว่าการเงินของท่านเนี่ยก็คงจะ หวือหวาฟู่ฟ้ากันเลยทีเดียวนะครับก็เรียกได้ว่าโอ้อึดๆอัดๆกันมาพักใหญ่นะครับก็โอ้ก็ลองนึกดูนะครับกว่าดาวเนี่ยมันจะขยับผ่านภพวินาศกันมานี่ก็ไม่ใช่เล่นๆนะฮะก็เอาเรื่องอยู่เอาเรื่องอยู่ตอนนี้ก็ยังมีปัญหาอย่างที่ผมบอกไว้ก็คือเกี่ยวกับเรื่องเพื่อนเรื่องอะไรนะครับเพราะว่าดาวมันยังค้างอยู่ในภพวินาศอยู่ส่วนหนึ่งนะฮะดังนั้นก็ตรงส่วนที่ระวังก็ต้องระวังนะครับไอ้ตรงส่วนที่ดีมันก็ดีไปนะครับเป็นเรื่องปกติ นะฮะเป็นเรื่องปกติ ก็ จังหวะต่อมาเนี่ยนะฮะก็คือดาวดวงที่4นะครับก็ดาว อาทิตย์ดาวเสาร์ครับดาวเสาร์เนี่ยก็เป็นเกษตราธิบดีอยู่ที่ภพปุตตะนะครับอยู่ที่ภพปุตตะนะฮะเรื่องของความคิดความอ่านของท่านนะฮะก็ยังเรียกได้ว่าใช้ได้นะครับใช้ได้นะครับเพียงแต่ว่าจังหวะในช่วงท้ายๆนะครับมันก็จะมีดาวเกตนะครับมาเล็งอยู่ดังนั้นเนี่ยก็อาจจะทำให้ เขาเรียกว่าไงอ่ะ มันก็มีทั้งแง่ดีแง่เสียนะครับมันก็กระตุ้นให้เราเนี่ยคิดเรื่องดีๆขึ้นมาได้นะฮะในบางส่วนแต่ว่าบางทีเนี่ยมันก็อาจจะทำให้เราเนี่ยคิดมากเกินไปก็ได้นะครับมันก็มีผลอยู่นะฮะดาวเกตอยู่ในภพลาภะนะครับก็เรียกได้ว่า ตรงข้ามกับภพปุตตะนะฮะความคิดความอ่านเรื่องเกี่ยวกับการลงทุนระยะสั้นหรืออะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยก็จะเกิดขึ้นทันทีนะครับเพราะว่ามันกระตุ้นมันเล็งอยู่นะครับหากจะมองในแง่ที่ดีเนี่ยนะฮะก็น่าจะได้รับโอกาสจากผู้ใหญ่นะครับได้รับโอกาสจากผู้ใหญ่ความคิดของอ่านที่เราคิดไว้เนี่ยมันเริ่มที่จะเป็นรูปเป็นร่างเป็นผลนะฮะนั่นก็เรียกได้ว่าดำเนินไป ช่วงท้ายนะฮะช่วงท้ายเดือนนะฮะ28 กันยายนนะครับดาวพฤหัสนะครับก็ เจ้าเรือนภพปัตตานีและภพพันธุเนี่ยนะฮะที่ไปค้างอยู่ในภพอริอยู่พักหนึ่งนะครับนะฮะก็พระองศาถอยกลับเข้ามานะฮะอยู่ที่ภพปุตตะจริงอยู่นะครับกำลังอาจจะไม่ได้เลิศเท่าไหร่นะฮะเนื่องจากว่าเป็นนิจนะฮะแต่โดยภพแล้วผมยังถือว่าโอเคกว่านะครับนำมาอยู่แล้วก็มา ผลักมาดันให้เกิดการเปลี่ยนแปลงบางอย่างนะฮะอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าในช่วงนี้นะครับเป็นช่วงจังหวะที่ดาวพฤหัสและดาวเสาร์เนี่ยจะมาอยู่ร่วมกันนะฮะร่วมเรือนกันน่าจะเป็นครั้งสุดท้าย ในช่วงเวลาอีกโหอีกนานนะฮะกว่าจะมาอยู่ร่วมกันขนาดนี้ในเรือนมังกรนะฮะ ในเรือนของดาวเสาร์เองนะครับก็เรียกได้ว่ามาสั่งลากันเลยทีเดียวจังหวะสั่งลานี่นะครับโอ้พอ พฤหัสขยับลงมานี่เสาร์กระตุกเดินหน้าทันทีเลยนะฮะเรียกว่าลงมา28นะฮะเสาร์ขยับเดินหน้าเข้าหาวันที่29นะฮะกันยายนดังนั้นเนี่ย ผมว่า เรื่องใหญ่มันต้องมี เรื่องดี ก็คงจะพอมีเกิดนะฮะแต่เรื่องที่ เรียกได้ว่า ร้ายแรง ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะแรงหรือเปล่าแต่ร้ายหรือเปล่าแต่ว่ามันไอ้เรื่องแรงน่าจะแรงอยู่นะฮะเรื่องแรงมันน่าจะแรงอยู่เพราะว่า โหมันดาวใหญ่เนาะนะฮะดาวพฤหัสนะฮะประธานฝ่ายสุภเคราะห์กับดาวเสาร์ประธานฝ่ายบาปเคราะห์นะฮะเรียกได้ว่าโหลงมาเดินสวนกันเลยฮะคนหนึ่งถอยอีกคนเดินหน้าผมไม่รู้ว่าใครจะได้เปรียบเสียเปรียบจะมองว่า ไอ้คนเดินหน้าเนี่ยน่าจะได้เปรียบนะไอ้คนถอยนี่มันน่าจะเสียเปรียบนะฮะดังนั้นเนี่ย ห่วงเวลาในช่วงเดือนกันยายนเนี่ยนะฮะก็ก่อน28กันยาผมว่า โดยสถานการณ์แล้วเนี่ยถ้าเกิดคุณระมัดระวังเรื่องเกี่ยวข้องกับเพื่อนฝูงนะฮะก็ เรื่องอื่นเนี่ยผมถือว่าค่อนข้างดีการเงินก็น่าจะออกมารวมๆแล้วโอเคมากเลยครับ ครับโปรดเมตตากดแชร์กดไลค์กดติดตามคอมเมนต์มาเป็นกำลังใจในการทำคลิปในข่าวต่อไปนะครับรหัสดาว78สวัสดีครับในช่วงนี้มีบริการตรวจสอบดวงชะตานะครับมีค่าครูเบาๆนะครับสนใจติดต่อเข้ามาได้ทาง Line @star78 @star78 ตรวจสอบดวงชะตามีค่าครูเบาๆนะครับ